ต้มปลากินแลงเด้อนี่เด้อ นี่น้ำมาเรียบร้อย ตำบักพริกสดใส่พอเป๊ะๆ บ่ต้องตำให้มันแหลก ใส่ลงไป กระเทียมกับหอมใบบักกูดข่าอยู่นี่แล้วเรียบร้อย เอาลง ต้มปลาบ่ต้องใส่ปลาร้าเด้ ต้มปลากินแลง ขอเกลือ สิใส่ส้มบักกอก บ่ต้องใส่บักนาว ใส่ส้มมะกอก ขอเกลือลงไป ตำใส่พริกก็หลายแล้ว มันสิเค็ม ต้มปลาค้าวกับปลาขาวกับปลากด ค้างไว้ หม้อฟดก็สิเอาปลาใส่ ขอปิด ขอปิดก่อน เดี๋ยวนี่ใส่ทีหลัง ผงนัว ผงนัวใส่ทีหลังก็ได้ดอก ผงนัว นี่บักกอก ใส่ส้มบักกอกเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ต้มปลาใส่ส้มบักกอก นี่ปลาตะเพียน ปลาค้าว
ค้าวเป็นตอน
เออ ยายเปิดเบิ่งหม้อก่อนเด้อเว้ย หม้อฟดลงๆ ดีแล้ว เดี๋ยวปลาลงใส่ก่อน ปลาตะเพียน นี่ปลาค้าว โอ้ย ไม่เอามันแล้ว ตอนนี้มันสุกแล้ว
โอ้ย
ช่างมัน ไม่เอา ไม่เอา เอา ขอปิดไว้ก่อน ไปใส่บักขาม ปลาเปื่อยก่อน ไปใส่บักขาม อันนี้ไว้จะไปทอด ไปทอดก็ถิ่มให้หมา ทิ้งให้หมากิน ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว อยู่สองตายายก็มื้อนี้ สิเอาส้มบักกอกใส่เด้อนี่เด้อ ใส่เบิดเลยติตา บักกอกลงใส่ ลงน้ำเพื่อสิเป็นสีแหล่เด้อบัดนี้ เอาผงนัวใส่ก่อน ผงนัวบ่ทันใส่ วันนี้ให้มันสุกดีๆ ค่อยจะมาชิม เปิดเบิ่งก่อนเด้อ ต้มปลามันเปื่อยไป เปื่อยแล้วตา เปื่อยแล้ว เดี๋ยวยายขอชิมก่อนเด้อ จืดหรือจาง <coughs> ยายชิมก่อน <coughs> เปรี้ยวพอดี ขอน้ำปลาสักนิด
จะมักน้ำแกง
มักน้ำแกง <coughs> ทุกคนเนาะ
หอมลง
หอมลง โรยลงไป <coughs> อาหารกินแลง <coughs> โอ้ย มักแกงแล้ว เอฟซีเอ้ย เดี๋ยวจะปรุงแล้ว มันสุกแล้ว